ถ้าเป็นชาวไทยพุทธเราก็ไปฌาปนกิจที่วัด
ไปเผา
ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ก็ต้องรีบเผาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะตามขั้นตอนของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับแต่ความจริงเจ้าหน้าที่ก็จะ ใส่ บรรจุร่างในถุงซีลอะไรมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
3 ชั้นนะคะล็อกไว้
แต่ที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่คือวัดสว่างอารมณ์ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นผู้ชายอายุ 35 ปี มาฌาปนกิจที่นี่แต่ว่าผู้ตายเนี่ย น้ำหนักตัว150กว่ากิโลกรัมก็คือร่างใหญ่อะฮะ
ค่ะ
ระหว่างที่เผาอยู่เนี่ย ถึงขั้นทำให้น้ำมัน จากศพเนี่ยไหลออกมานอกเตาเผา
โอ้
ทีนี้มันก็ลุกลามไปยังจุดอื่น แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปดำเนินการอะไรยังไงได้ตอนที่ไฟแบบโหมลุกไหม้อะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ทั้งเตาเผาทั้งเมนเนี่ยเนื่องจากเป็นศพที่ติดเชื้อโควิดและยังไหม้ไม่หมด
อืม
ไอ้ครั้นจะแบบหยุดก่อนพักก่อนหรือว่า จะนำศพ
ออกมายังไง
ไปฌาปนกิจวัดอื่นมันก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
ก็เลยต้องปล่อยให้ไฟเนี่ยเผาไหม้ศพ จนเสร็จสิ้นเรียบร้อย ใช้เวลาอยู่ 3-4 ชั่วโมง
อืม
แต่สุดท้ายแน่นอนว่า ตัวเตาเผาตัวเมนเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย
ค่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวฟังสัปเหร่อที่วัดหน่อยนะครับ
น้ำมันของศพมันไหลย้อน มาข้างหน้า ย้อนมาข้างหน้ามันก็ลามไหม้แผงควบคุมหมดเลย
แผงอะไรแผงไฟ
แผงไฟที่ควบคุมมันแค่น้ำมันมันไหลออกมาพอไหลออกมาปุ๊บทีนี้มันลามปุ๊บมันไปไหม้สายไฟไหม้อะไรมันก็กระเบื้องที่ปิดอยู่มันก็แตกก็แปะก็แปะ
มันจะไหม้หมดไหมศพวันนี้ที่เผานี่
ดูแต่ มันยังไหม้แต่น้ำมันศพเฉยๆมันระบบมันไปหมดแล้ว มันคงจะไม่หมดแล้วกลัวแต่มันไม่หมดอ่ะ
แล้วมันจะทำไง
คงจะหาฐานเข้าไปใส่
ท่านเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์นะครับพระครู ปริยัติ ธรรมประหัตนะครับท่านบอกว่าคือเมนเนี้ยสร้างมา10 ปีแล้วเมนของวัด งบในการก่อสร้างก็ล้านกว่าบาทนะฮะไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนนะครับนี่เป็นศพแรก ของการฌาปนกิจผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด คือวัดในตัวเมืองหรือวัดอื่นๆเนี่ยก็เผากันแบบแต่ละวันก็เยอะอยู่เหมือนกันก็ไม่ว่างวันนี้ก็เลยถูกส่งมาเผาที่วัดนี้นะฮะตอนนี้ก็คงจะต้องปิดซ่อมเมนชั่วคราวกันก่อน
ค่ะ
เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ